สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนกัมพูชากันบ้างนะคะ โดยมีเพจของกัมพูชาเพจหนึ่งตั้งประเด็นว่า ประเทศไทยมีการพัฒนาช้ามาก ทั้งๆที่ไม่มีสงครามเกือบ300ปี โดยแอดมินเพจได้กล่าวไว้ว่า ชาวกัมพูชาเรายกย่องประเทศไทย ความจริงก็คือประเทศไทยสงบสุขมาเกือบ300ปีแล้ว ไม่มีสงครามใดๆ ตั้งแต่พม่าถอนตัวจากอยุธยา แต่ไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ยาวนาน ส่วนจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พัฒนาตามหลังไทยเกือบ300ปี จีนเพิ่งมีสันติภาพได้ไม่ถึง50ปี ส่วนเกาหลีใต้เริ่มพัฒนาประเทศอย่างจริงจังมาแค่30กว่าปีเท่านั้น แต่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พัฒนาแล้ว เป็นประเทศร่ำรวย และสำหรับสิงคโปร์เพิ่งเริ่มต้น และกลายเป็นหนึ่งในหมู่ประเทศร่ำรวย ประเทศที่ชาวกัมพูชาควรยกย่องได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่เข้ามาตอบกันบ้างนะคะ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ สมัยรัชกาลที่2 ไทยยังทำสงครามกับพม่า รัชกาลที่3 ยังทำสงครามเพื่อปราบจีนฮ่อ สมัยรัชกาลที่4 ประสบกับสงครามล่าอาณานิคม สมัยรัชกาลที่6 มีสงครามโลกครั้งที่1 ไทยส่งทหารไปยุโรป สมัยรัชกาลที่8 ประเทศไทยอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 คอมเมนต์ต่อมา กว่า 300 ปีที่ผ่านมา ไทยประสบทั้งภัยพิบัติและเมืองต่างๆถูกล้างหลายครั้ง เมืองต่างๆถูกทำลายจากสงคราม ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 ไทยถูกทิ้งระเบิดจากเหนือจรดใต้ กรุงเทพแทบไม่มีสะพานเหลือ คอมเมนต์ต่อมา เกาหลีใต้เพิ่งพัฒนาประเทศมาได้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว แต่เขมรมีความเก่าแก่มานาน คุณเป็นคนเขมรในความเป็นจริงแล้ว คนบางคนมีโอกาสในชีวิต และโอกาสมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆ ในที่สุดเราก็รู้ว่าอะไรคือประเด็น คอมเมนต์ต่อมา แอดมินคิดว่าตอนนี้เมืองไทยยังไม่พัฒนา แต่โดยเฉลี่ยแล้ว GDP ของไทยอยู่ที่ประมาณ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี คอมเมนต์ต่อมา แอดมิน คุณรู้จักประเทศไทยดีแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา กัมพูชาอยู่ห่างจากเกาหลีมากกว่า 30 ปีแล้วจะทำไม คอมเมนต์ต่อมา ใช่ ในยุคล่าอาณานิคม ทุกประเทศในอาเซียนตกเป็นอาณานิคมยกเว้นประเทศไทยประเทศเดียว ถ้าคุณคิดว่าเศรษฐกิจไทยเดินช้า ถ้าเราไม่เกิดสงครามบ่อยๆ เราจะพัฒนามากกว่าไทยหรืออย่างไร นี่คือระบอบสังคมทุนนิยม เศรษฐกิจของไทยก็ไม่ช้า ไปแบบเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยเข้ามาตอบค่ะ ช่วงหลังสงครามเย็นจบลง เงินดอลลาร์ไหลเข้าเกาหลีใต้อย่างมหาศาล สหรัฐช่วยเกาหลีใต้ ให้พ้นภาวะเศรษฐกิจพัง เพื่อให้เป็นประเทศที่ต้านคอมมิวนิสต์ได้เหมือนญี่ปุ่น เทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลีใต้พัฒนาได้นั้น ล้วนได้ความรู้มาจากสหรัฐ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไม่สามารถก้าวไปได้อย่างรวดเร็วหากมีการทุจริตในระดับสูง คอมเมนต์ต่อมา เป็นเขมรยังไงก็ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา แล้วกัมพูชาของเราเมื่อไหร่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตอนนี้ฉันอายุเกือบ40 ปีแล้ว แต่ทำไมเรายังยากจน ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะเรายังเป็นโคลนเปียกโชกเต็มไปด้วยหมอกควัน คอมเมนต์ต่อมา กัมพูชามีความมั่นคงในปี 1998 และเริ่มต้นพัฒนาอย่างจริงจังในปี 2000 เพียง 20 กว่าปี และนอกจากนี้เรามีสงครามชายแดนกับไทยตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2554 รวมแล้วเรามีสันติภาพเพียง 10 ปีเท่านั้น เราพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก ดูที่สีหนุวิลแค่ 4-5 ปี พัฒนาจนแทบจำไม่ได้ ควรมองโลกในแง่ดีบ้าง ควรยอมรับความจริงที่ว่ารัฐบาลของเราใช้จ่ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐไปกับโครงสร้างพื้นฐาน ตัวอย่างเช่น รัฐบาลของเราใช้เงิน 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของเมืองสีหนุวิล นอกจากนี้ยังใช้เงินกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานเสียมเรียบ นี่คือก้าวสำคัญที่รัฐบาลของเราบรรลุ คอมเมนต์ต่อมา ปัจจัยหลักที่ทำให้กัมพูชามีความก้าวหน้าอย่างช้าๆในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา คือการขาดทรัพยากรบุคคล ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ พวกเขาส่วนใหญ่จะตายไปในฐานะปัญญาชนในสมัยเขมรแดง ตอนนี้เราใช้เวลามากกว่า 10 ปี ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ คอมเมนต์ต่อมา แม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ผู้คนจะอยู่อย่างสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่มีสงคราม และผู้คนมีงานทำเพียงพอซึ่งน่ายกย่อง คอมเมนต์ต่อมาเห็นด้วยกับความเห็นของแอดมิน ถ้ากัมพูชาไม่มีสงครามและระบอบพอล พต น่าจะก้าวหน้ากว่าไทยไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมา จีนเป็นประเทศที่ร่ำรวยเหรอ ใช่ เศรษฐกิจจีนดี แต่จีนมีประชากรจำนวนมาก งานเขียนของคุณเป็นความรู้สำหรับผู้อ่าน ดังนั้นคุณต้องคิดใหม่ คอมเมนต์ต่อมา คำถามที่ต้องถามก็คือ ทำไมไทยไม่มีสงคราม แต่เรามีสงคราม คอมเมนต์ต่อมา ถ้ากัมพูชาไม่คอร์รัปชัน ฉันเชื่อว่ากัมพูชาจะพัฒนากว่าไทย และไทยถึงแม้จะมีการพัฒนาช้า แต่ทรัพยากรธรรมชาติก็ยังไม่หมดไป แต่กัมพูชาของเราทุกวันนี้แทบจะหมดไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมา พื้นที่ประเทศไทยของพวกเขาใหญ่กว่า เป็นดินแดนแห่งของขวัญ คอมเมนต์ต่อมา อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าการพัฒนาในกัมพูชายังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดนิ่ง คอมเมนต์ต่อมา ใครบอกว่าจีนเป็นประเทศพัฒนาแล้ว คอมเมนต์ต่อมา จีนไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ไม่มีใครเทียบได้กับเศรษฐกิจของจีน คอมเมนต์ต่อมา ในแง่ของสันติภาพและเสถียรภาพของประเทศในเอเชียทั้งหมดนั้น ประเทศไทยสงบสุขเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่ประเทศต่างๆตกเป็นอาณานิคม มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่รอดพ้น เขมรได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี 2496 แต่ตอนนั้นเขมรมีสิ่งที่ไทยไม่มี ก็คือ พนมเปญในเวลานั้นสวยงามและทันสมัยกว่ากรุงเทพ แต่เนื่องจากสงครามทำให้ประเทศของเราถูกทำลาย ลองนึกดู ถ้านับจากวันที่ได้รับเอกราชในปี 2496 จนถึงวันนี้ ประเทศกัมพูชาของเราจะไปไกลแค่ไหนแล้ว ลีกวนยู อดีตผู้นำสิงคโปร์ก็ยกย่องกัมพูชาในความก้าวหน้า เมื่อเปรียบเทียบช่วงเวลาในการพัฒนา การพัฒนาประเทศของไทยอาจกล่าวได้ว่าช้ามาก ไม่สอดคล้องกับเสถียรภาพของประเทศ คอมเมนต์ต่อมา แต่ไทยดูดีกว่าเรามาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดอย่างนั้นว่าไทยพัฒนาประเทศช้า คอมเมนต์ต่อมา นับตั้งแต่มีการรัฐประหาร รัฐบาลทักษิณเป็นต้นมา ประเทศไทยเดินช้ามาก แทบจะถอยหลัง แต่ก็ดีแล้ว ถ้าไทยไปเร็วเกินไป ไม่รู้ว่าไทยจะทิ้งห่างกัมพูชากี่ล้านกิโลเมตร คอมเมนต์ต่อมา ชาวกัมพูชามากกว่า 2 ล้านคนที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย พวกเขาดีกว่าชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศของเราอย่างไร คอมเมนต์ต่อมา ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ มีชาวกัมพูชาหลายล้านคนไปทำงานในประเทศไทย ฉันเสียใจมากทำไมพวกเขาถึงไม่ทำงานในกัมพูชา มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เมื่อวันก่อนฉันพูดแบบนี้กับคนไทย พวกเขาตอบว่า นั่นเป็นเพราะประเทศของคุณไม่รู้ว่าจะรอดพ้นจากสงครามได้อย่างไร พวกเขาก็ดีกว่าเรา แต่มันไม่สำคัญ เพราะเรายังมีเพื่อนที่ยอดเยี่ยมอีกคน ก็คงจะหมายถึงจีนค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนกัมพูชากับประเด็นที่ว่า ประเทศไทยมีการพัฒนาช้ามาก ทั้งๆที่ไม่มีสงครามเกือบ300ปี ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ